สวัสดีค่ะ มาพบกับ เจ เค โน อีกแล้วนะคะ ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ บ้านเดี่ยวมือสองค่ะ วันนี้พาไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ หมู่บ้านสินสมบูรณ์ถนนลำลูกกาคลองแปดนะคะ สภาพพร้อมอยู่ราคาถูกและพื้นที่กว้างด้วยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พื้นที่ เจ็ดสิบแปด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน สามร้อย ตารางเมตรเลยค่ะทุกท่าน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ มีของแถมด้วยค่ะ ฟรีแอร์ ห้องนอน หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง เครื่องนะคะ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ค่ะ ค่าส่วนกลางภายในหมู่บ้านนะคะ เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาล สำนักงานเกษตร กศน การไฟฟ้า วัดต่างๆนะคะ หลากหลายสถานที่เลยทีเดียวค่ะ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตลาดคลองเจ็ด ตลาดคลองแปด อยู่ใกล้ห้างบิ๊กซี โลตัส โฮมโปร ดูโฮม ไทยวัสดุนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ถนนลำลูกกา อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกค่ะ ห่างจากหน้าโครงการเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรนะคะ บ้านหลังนี้ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะทุกท่าน ภายในบ้านนะคะ ตกแต่งไว้แบบพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ นี่เป็นโซนของห้องครัวค่ะ พร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ พื้นที่ก็กว้างค่ะทุกท่าน เจ็ดสิบแปด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนี่ถึง สามร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ กว้างขวางพร้อมอยู่ขนาดนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่ในเขตของจังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจหลังนี้ท่านสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ เข้าไปดูบ้านจริงกันก่อนค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจเคโนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ